สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราจะพาเพื่อน เอฟ ซี มาชม ขนมฝักบัวหรือขนมดอกบัวนะคะ ของคุณแม่นะคะ มาทำมาชมวิธีทำนะคะ ขนมพื้นบ้านนะคะ ขนมมงคลนะคะ มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ ที่ทำขนมดอกบัวนะคะ ใบเตย
จ้าสีสีกล้องจ้า
แม่สวัสดีค่ะแม่
จ้า
สวัสดีค่ะ แม่ชื่ออะไรคะนี่
เสน่ห์
หืม
แม่เสน่ห์
แม่เสน่ห์นะคะ ของแม่เสน่ห์เขาอันนี้ ขนมดอกบัวเขมรเขาเรียกอะไรนะแม่
ขนมโชค
ขนมโชคนะคะ ขนมดอกบัวหรือว่าขนมโชคนะคะ อันนี้แม่ใส่ใบเตยหรือคะนี่
จ้า ใส่ใบเตย
อันนี้ใบเตยนะคะ ใบเตยสดใช่ไหมแม่
จ้า
หนูเห็นสีม่วงด้วยเป็นอัญชันใช่ไหม
จ้า
ของคุณแม่ทำ
สีม่วงอัญชัน
ทำขนมโชคนะคะ นะคะคุณแม่จะทำ ค่อยนั่งทำนะคะ แม่ทำด้วยแป้งอะไรคะ
แป้งข้าวเจ้าจ้ะ
แป้งข้าวเจ้าผสมน้ำใบเตยใช่ไหมแม่
จ้า
อันนี้มีใส่อะไร
น้ำตาล
น้ำตาลแล้วก็ใส่มะพร้าวด้วยไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะ ฮะ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ ขนม โชคหรือว่าขนมดอกบัวโบราณนะคะเพื่อน อืม คุณแม่ไปเดินของแม่ก็ได้ แม่ขายยังไงคะ
ชิ้นละจ้ะ
ชิ้นละห้าบาท
จ้ะ
อ่านี่ชิ้นละห้าบาท ขนมโชคขนมดอกบัวนี่แม่ทำมานานหรือยังคะนี่
จ้ายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วของคุณแม่
จ้า
ชื่ออะไรนะหนูก็ลืม
เสน่ห์
ของคุณแม่เสน่ห์นะคะ มาขายทุกนัดใช่ไหมแม่
จ้า
มาขายทุกนัดนะคะ ขนมดอกบัวนะคะ
เลยพูดโอ้ยโกน
ทอด ทอดนี้ทอดไฟอ่อนๆใช่ไหมคะ
แป้งผสมเองนะ น้องแต้มไม่ทำเอง น้องแต้มเป็นลูกสาวนะจ๊ะ
แม่แล้วอันสีเนื้อเนี่ยไส้อะไรคะเนี่ยสีแดงๆน้ำตาลอ้อยอ๋ออันนี้มี
น้ำตาลอ้อย น้ำตาลอ้อย เนี่ย
มีใบเตยมีน้ำตาลอ้อยแล้วก็มี
เอาทานเดี๋ยว
อัญชันใช่ไหม ดูคุณแม่ทอดนะคะ คุณแม่นะคะก็จะขาย ขนมนะคะ มี ใบเตย อัญชันแล้วก็น้ำตาลอ้อยนะคะแผ่นละห้าบาทนะคะแล้วก็มีดักแด้นะคะ ขายคุณแม่ขายข้าว ข้าวลินินด้วยนะคะเอ้ย ข้าวแดงนี่เขาเรียกข้าวแดง มะลิแดง
เออเอาสีเขียวยี่สิบแล้วก็สีอันนี้
ใช่ไหมแม่ มะลิ
สิบบาท
เดี๋ยวร้านคุณแม่นะคะ เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวก็ไปดูคุณแม่ขายอะไรบ้างเลย ก็จะมีผัก มีมะละกอนะคะ น้องขายช่วยคุณยายด้วยน้องเก่งมากเลยนะคะ แม่นะ ก็จะมีไส้ใบเตยแล้วก็ไส้น้ำอ้อยแล้วก็ไส้อันเอ้ยมีเนื้ออัญชันนะคะ ขนมโชคนี้ทำจากแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ น้ำตาลแล้วก็ผสมน้ำใบเตยนะคะลงไปนะเพื่อน แม่เสน่ห์ก็จะนั่งทอดอยู่อย่างนี้นะคะ แม่มาทุกนัดใช่ไหมคะ
จ้า
แม่มาทุกนัดแล้วแม่ขายที่อื่นด้วยไหม
ขายที่ ตลาดเขียวที่
โอ้แม่ขายที่ตลาดเขียวแม่บอกว่าขายที่ตลาดเขียวด้วยค่ะคุณแม่เสน่ห์ ขายที่ตลาดเขียวนะคะ เราอยากเราอยากดูไส้อัญชันนะคะ อันนี้น้ำอัญชันนะอัญชันสดที่แม่ผสมนะคะ อันนี้อันน้ำอ้อยนะคะ แม่เป็นคนทอดคุณหลานก็เป็นคนขายนะคะ น่ารักมากเลย น้องๆเขาน้องเขาเก่งมากเลย หนูเอาเอาเขียวกับน้ำตาลเอ้ย เอาเขียวม่วง ให้ยายยี่สิบบาทนะลูก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู อันนี้ น้ำอ้อยแล้วไม่ไม่ไม่เอาม่วงกับเขียวก็พอยี่สิบ อืม คุณยายดูอัญชัน เดี๋ยวดูแม่แม่ทอดอัญชันก่อนนะเพื่อน วางงั้นก่อนลูกเดี๋ยวยังไม่ไป นะคะแม่ก็จะทอดอัญชันนะคะ คุณหลานก็จะ หยิบไปวางแล้วก็ขายนะคะ น้องปิดเทอมหรือยัง ยังปิดตอนไหนลูก สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดตุลาใช่ไหม ก็เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ไม่พักก็มาช่วยคุณยายนะคะ เก่งมากเลยนะคะเพื่อน น้องฝึกงานตั้งแต่ยังเล็กเลยนะ หัวการค้าตั้งแต่ยังเล็กเลย เพื่อนเราก็พาเพื่อนมาชมขนมโชคนะคะ หรือขนมฝักบัวของเรานั่นเองนะคะ ก็ตามงานนะคะเขาก็จะมีขนมนี้ไปวางนะคะเพื่อน ก็เป็นสิริมงคลนะคะ แต่ก่อนก็จะมีใบเตยทีนี้ก็จะมีไส้ใบเตยไส้อัญชันใบเตยเนื้ออัญชันเนื้อใบเตยแล้วก็ เนื้อน้ำอ้อยนะคะเพื่อนก็มีสามนะคะรสโบราณ รสโบราณดั้งเดิมก็จะเป็นเนื้อน้ำอ้อยนะคะของโบราณก็จะทอด จะใส่ ทอดขนมโชคก็จะใส่น้ำมันน้อยๆนะคะ เพื่อน เดี๋ยวเราเราดูอีกนิดนึง เอาน้องค่ะลูกอ่ะ น้องจ๋า ขึ้นนะคะ วางนั่นแหละเดี๋ยวยายยังไม่ไป
ศูนย์หกสี่ศูนย์
เพื่อน
หนึ่งสามสอง ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
คุณยายก็จะวางแบบสวยมากเลยนะคะ ของคุณขนมโชคคุณแม่เสน่ห์นะคะก็จะมีขายที่ตลาดเขียวแล้วก็ ตลาดนัดราชมงคลนะคะวันอาทิตย์แล้วก็ตลาดเขียววันเสาร์นะคะ ในเมืองใช่ไหมแม่
จ้า
ในเมือง อยู่มุมไหนนะตลาดเขียวนะแม่
ไอ้สวนไม้
สวนใหม่อ๋อนะคะ แม่ก็จะขายที่ตลาดเขียวสวนใหม่นะคะเพื่อน มีความเพียรมากเลยนะคะที่จะทอดขนมโชคนะคะ ไม่ให้ไหม้นะเพื่อนอันนี้ขนมโชคโบราณนะคะ เพราะว่าถ้าขนมโชคใหม่เขาก็จะใส่ผงกรอบนะคะ อันนี้เป็น ของแบบโบราณนะคะ สวยมากนะคะเพื่อนๆวันนี้ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเรานะคะก็พาเพื่อนๆมาดูขนมโชคนะคะเดี๋ยวให้ดูจุดที่สำเร็จแล้วนะคะ พาชมขนมโชคนะคะ วันนี้ ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ